มาทำไม เขาจะอาบคนเดียวไปไกลๆเลยไม่เอาไม่ต้องมาถูให้ จะถูเองมีมือ
ตัวไม่สนใจเขาอ่ะ ตัวไม่คุยกับเขาเลย เขาบอกให้ตัวอาบน้ำให้เขาก็ไม่อาบ
ไม่อาบน้ำให้แค่นี้ก็งอนแล้วเหรอ ฮะ
ขอดื่มนมหน่อย
ไม่ดื่มไม่เอา
หอมหน่อย พูดตาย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 
ไปออกไป
เบบีอ่ะ ตัวไม่สนใจเขาอ่ะตัวไม่สนใจเขาเบบี
เป็นคนโมโหร้ายนะเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง pondday and Nonny นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอานนท์นะครับ พี่ปอนของทุกคนอ่ะไปที่ไหน เดี๋ยวอานนท์จะให้ดูนะครับทุกคนว่าปอนของทุกคนอ่ะอยู่ที่ไหนอ๋อนี่ ทุกคนเห็นไหม คือแบบปอนอ่ะยังไม่ตื่นเลยนะทุกคนอานนท์อ่ะตื่นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อานนท์ก็จะหาเรื่องแกล้งปอนอีกแล้วนะครับ ทุกคนเอาแกล้งแบบหอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆกันเลยกันนะครับผมเราก็จะแบบตื่นเช้ามาเราก็จะอาบน้ำแปรงฟัน เดี๋ยวก็ไปปลุกปอนกันนะครับ แต่ว่าแกล้งปลุกปอนแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจนะครับ แบบบีบเป็นยาสีฟันเองแบบแปรงฟันเองไม่พูดไม่คุยทำเป็นเมินปอนนะครับ ตื่น ตัว ตื่นได้แล้ว รักตื่นได้แล้วปอนตื่นได้แล้วครับบีไปเช้าแล้วไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
กี่โมงแล้วอ่ะ
โอ้ย 8-9 โมงแล้วไปเลย
จะรีบทำไมเช็คเอาท์เที่ยงนู้น
เออ
เธอ บรรยากาศดีเนาะ กินอะไรดีวันเนี้ย ใส่ไม่พูดไม่จาเธออยากกินอะไร
ขี้เกียจพูด
เอ้า อาบน้ำไหม มีอาบน้ำไหม
ไปอาบคนเดียวเลยปะ
อาบกับเขา อาบกับเขา บีอาบกับเขา
ไม่อาบอาบเองไปอาบเดี๋ยวจะอยู่ข้างนอกรอปะ
อาบน้ำกับเขา
ขี้เกียจอาบด้วยแล้ว
ไปอาบน้ำกับเขาเอาไงเขาไม่อาบแล้ว
เปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำไม
เขาจะอาบด้วย
ไม่ให้อาบจะอาบคนเดียว ออกไปเลยจะอาบน้ำคนเดียว มาทำไม
มาอาบด้วย
เขาจะอาบคนเดียวไปไกลๆเลย
ไม่เอามาถูหลังให้เขา
ไม่เอาถูเองจะสระผม
เบบี
ถูนะถูเองจะสระผม
อืม
มาดีนี่นี่นี่ลีกลีกลีกจะสระผม
นิสัยไม่ดี เบบีสบู่นี่หอมดีเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
หอม
ว้าเราไม่ต้องมาถูให้
เฮ้ย
เราไม่ต้องมาถูให้ไปเลยไปเลย
นี่อ่ะหันหลังมา
ไม่เอาไม่หัน ไม่ต้องมาถูให้ไม่เอาไม่ต้องมาถูให้ จะถูเองมีมือ รีบๆอาบแล้วก็รีบออกไปเลย
ทำไมต้องไล่เขาด้วย
ไม่ได้ไล่
มันก็ไม่ต้องอาบ
เร็วเขาจะล้างเนี่ยฟองออกจากตัวเนี่ยก็เร็วที่จะล้างฟองออกจากตัว
ก็ไม่ต้องล้าง ก็ไม่อาบน้ำกับเขาอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาจะอาบคนเดียวอยากอาบคนเดียวบ้างอ่ะ
ก็จะอาบคนเดียวทำไมเรา
ออกไปออกไปเร็วๆล้างตัวเสร็จแล้วก็รีบออกไป อะไรดูหน้าทำไม
ตัวไม่สนใจเขาอ่ะ ตัวไม่คุยกับเขาเลยเขาบอกให้ตัวอาบน้ำให้เขาก็ไม่อาบ
ไม่อาบน้ำให้แค่นี้ก็งอนแล้วเหรอ ฮะ ไม่ให้อาบน้ำให้แค่นี้ก็งอนแล้วเหรอ ก็อยากอาบคนเดียว
จะอาบคนเดียวทำไมเรา
ไม่มีอะไรหรอก อยากนอนใช่ไหม นอนไปเลย นอนไปเลย
สนใจเขา แล้วอยากกินอะไร เนี่ยก็ไม่สนใจเขาอีกละ
ก็อาบน้ำเสร็จก็มานอนน่ะไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ก็ทำอะไรล่ะเบบี
ไม่ต้องมาแตะหน้าเขา อยากนอนก็นอนไปเลย
ขอนอนตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้มาซบทำไมตรงนี้ไม่ให้ซบ
หอมหน่อย
ไม่หอม
หอมหน่อย บีอ่ะ
อะไร
โอ้ย ขอดื่มนมหน่อย
ไม่ดื่มไม่เอา
หอมหน่อย
มาหอมอะไรเยอะแยะเนี่ย
แล้วเป็นอะไรตัวปลุกเขาตื่นมาทำอย่างนี้กับเขาได้ไงอ่ะ
ปลุกตื่นก็ให้ตื่นไม่ได้ให้มาทำอะไรแบบรีบแต่งตัวก็รีบจะรีบออกเช็คเอาท์ออก
แทนที่จะให้เขานอนต่อ 11 โมงค่อยตื่นแล้วตื่นมาแล้วเขาคุยกับตัวตัวก็ไม่คุยกับเขา เขาขอให้อาบน้ำให้ก็ไม่อาบให้เขาเขาจะอาบให้ตัวตัวก็ไม่ให้เขาอาบให้อ่ะ
แล้วจะบ่นทำไม ก็ไม่ให้อาบอ่ะ พอแล้วพอแล้วปะ อยากนอนใช่ไหม
ไม่มีอ่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะตัวไม่สนใจเขาอ่ะ ตัวไม่สนใจเขาเบบี เดี๋ยวเขาจะไม่สนใจตัวมั่ง
เอาไม่สนใจเขาทำไมอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ที่ตัวล่ะไม่เห็นสนใจเขาเลยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่บี ไม่บี ไม่บีอ่ะ
เรียกทำไมเยอะแยะ
สนใจเขา
เรียกทำไม
สนใจเขา
ไม่สนไม่สน
พูดตาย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 
ไปออกไป
เบบีอ่ะ จะไม่สนใจเขาอ่ะ
อย่ามาหอม
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มากวนอะไรเนี่ย เมื่อกี้ว่าอยากนอนไม่ใช่เหรอออกห้องน้ำมาแล้วอยากนอนไม่ใช่เหรอแล้วมาอ้อนอะไรเนี่ย <laughs> มาอ้อนอะไรมาทำอะไร
ตัวไม่สนใจเขาอ่ะ
ไม่ต้องมาแก่ไม่ต้องมาเกา
โอ้ยแตะก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่างเดียว
อยากนอนก็นอนสิ
จิ้ม
ไม่ต้องมาจิ้ม ไม่เอาไม่ต้องมาจิ้ม
เบบีอ่ะ สนใจเขาสนใจเขา สนใจเขาสนใจเขา
อะไรเนี่ยมาแข้งหมอนมาลงแดงอะไรเนี่ย แข้งหมอนแบบเป็นคนโมโหร้ายนะเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย
ไม่สนใจเขาอ่ะ
ก็นอนอยู่นิ่งๆสิ ร้องไห้ให้ดูก่อน ร้องไห้ให้ดูก่อน
ไม่สนใจเขาแล้วก็จะปลุกเขาตื่นมาทำไมเล่า
ร้องไห้ให้ดูก่อน
แล้วตัวไม่สนใจเขาตัวจะปลุกเขาตื่นมาทำไมทำไมไม่ให้เขานอน
ร้องไห้ดูก่อน ร้องไห้สิ โอ้ยงอนแล้วเหรอ งอนแล้วจริงเหรอ งอนแล้วจริงเหรอ
อารมณ์เสียแต่เช้าเลยอ่ะอุ้ย
โอ้แม่อารมณ์เสียแล้ววะ สนใจเขานะ
ไม่
สนใจสิหายก่อนเร็ว หายออนก่อน ขอโทษครับผิดไปแล้วเดี๋ยว หายแล้วใช่ไหม <laughs> อยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวเช็คเอาออกโรงแรมแล้วพาไปกินกุ้งเผาใช่ไหม
โอนตังมา
โอ้ไม่มีตังโอนให้แล้ว เดี๋ยวไปกินกุ้งเผากันเนาะ
โอนตังมา
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินกุ้งเผากัน
ไม่
นะ
โอนตังมา
โอนตังให้
แล้วใครบอกให้เมินเขาเมื่อกี้
อ๋อก็เขาอยากแกล้งตัวเฉยๆก็อยากแกล้งเฉยๆอยากมีอะไรแกล้งเฉยๆตัวอยากแกล้งเขาสิ
แกล้งทำไม
หายก่อนแล้วหายแล้วเย้หายก่อนแล้ว จุ๊บเลย